ทีม X เจอทีมมี่โอ้โห สีส้ม ส้มต้องทีมมี่ สองยิง
Subscribe to my channel.
เอ้ยได้บอลอยู่ฟ้องยังไงฟ้องไงฟ้องไง
อะไรนะ ไปเรียนมหาลัยเหรอ
โอ้เสียสมาธิเลยกู
มหาลัย เรียนมหาลัยเหรอ
เตะไงเตะไงเตะไงเตะยิงเลยตรงนี้โอ้โห ป้าวันจันทร์ตีแบดป้าวันจันทร์อ่ะ เตะลงชื่อให้เลยเอ้ยตรงนี้โอ้โหเตะยิงกะได้เบียร์2 ชั่วโมงครึ่งครับวันนี้ แต่กูเลิกละเหนื่อยละ ตรงนี้
ไม่ใช่เขียวใช่
ตัวต่ออีกแล้วเหรอ
เขียว
ตัวต่ออีกแล้วเหรอ
ใช่เราก็ เราพักสองแมตช์
เติ้งตัวต่อสามต่อหลายต่อพี่ต้มตั้มเติ้งต่อเพียบโอ้ย โดนพุงโดนพุงโดนพุง จุกเลยสัตว์จุกแทนเลยกู ไอ้
ผมก็ต๊อกต๊อก
ตอก
ซื้อผ่านทางไหนอ่ะ
หายไม่ถูกเลยกูลิงลิงครับลิงลิงบายบายลิงส่งให้กับฟองฟ้องไงฟ้องไงฟ้องส่งให้เต้ส่งให้ท็อปสองท็อปสองโอ้โหบาสกัดได้สวยงามจริง ลิงส่งให้กับฟ้องเหมือนเดิมฟ้องส่งให้ลิง ลิงอ้าวนี่เกมสกัดได้ครับออกบอลออกไป ฟองในทุ่มเหมือนเดิมฟองส่งให้กับเต้อ้าวโดนไต่สกัดได้ไต่ไปออกไปเหมือนเดิม ลิงครับลิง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 ไม่เอากล้องนะลิงลิงส่งให้เต้ เต้ส่งให้กับก๊อฟ ก๊อฟเลียงขึ้นไปก๊อฟส่งให้กับท็อปสอง ท็อปสองส่งให้เต้ เต้เต้ไงเต้ไงเต้ไงเต้บอกเต้บอกส่งให้กับลิงดีกว่า ลิงส่งคืนให้กับไม้ลิงส่งคืนส่งไปทางขวาไอ้ทางซ้ายให้กับก๊อฟ ก๊อฟส่งให้กับเราแสบบอลได้ครับวันนี้เต้ได้บอลอยู่เหมือนเดิมเต้ไง เอานี้ เกมได้บอลอยู่เกมโอ้โหนี่ skill พลิกตัวลูกนี้ ล้มมาละเมิงฮาเลยโก แคสส่งให้กับลิงครับ ลิงส่งมาให้กับเอ็กเอ็กชิงบอลเร็วเลยส่งให้ท็อปสองท็อปสองส่งให้ฟังโอ้โหลูกนี้เกือบไปไอ้บาสกัดไอ้บีสกัดบอลได้สวยงามจริง มีครับ มีครับมีมาส่งให้ใครมีส่งให้กับบาสบาสบาสดึงบอลตรงกลางมาโอ้โหโดนสกัดได้ฟ้องเตะบอลต่อเตะไงเตะไงเตะไงเตะส่งบอลให้เบาๆนึงเอ็กโอ้โหลูกนี้เอ็กเตะอัดเข้าไปเตะอัด ไอ้มีไปบอลออกไป เต้ส่งให้กับใครลิงไงลิงเปิดไปทางไหนครับโอ้เพื่อนเขาไปแล้วตรงนี้โอ้โหฟอระวัง
มันล้มกี่ครั้งแล้ววันนี้
ไม่มันสไลด์ยาวบอลไงกะว่าปูนจะแตกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องทุ่มเทขนาดนั้น
กะปูนแตกพี่เมื่อกี้
ไม่ห่วงปูนก็ปูนแตก
เออใช่ต้องบอกกูเกียดซ่อม <laughs> โอ้โหเอ็กซ์ลูกนี้ยิง ติดไอ้น้อยครับเจ็บไหมครับลูกนี้จังหวะลูกนี้เบาได้เบาครับผม ตรงนี้ทางทีมเอ็กได้เตะมุม
อะไรอะเหลี่ยมไม่ดี ต้องยั้ง
จังหวะพอดี มันเหมือนจังหวะที่ผมเข้าพี่เขามันจังหวะเหมือนเข้าพี่เอกอ่ะผมเข้าพี่เอกมันก็เลี่ยงพอดีเหมือนกัน
เป็นแผลเป็นอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
มียุงนะเนี่ย
มีอ่ะพี่ ต้นขาผิวอ่อนของเราอ่ะ
เลือดหวาน
แทนส่งให้กับไตยังไงไตโดนท็อปสองสกัดออกไป
ได้ถ้าบาร์ซ่าได้แชมป์ UCL ลามีนได้บัลลังก์ดอร์แน่
โอ้ยไต่ลูกนี้พลิกสวยงามจริง
แต่เด็กแล้วมันเกินมันเก่งเกิน
เฮ้ย
มันรู้จังหวะนะจังหวะ
ถูกแล้ว เอ็กส่งคืนเต้โอ้โหส่งย้อนหลังเกินเต้บอลอย่างไรบอลอยู่ดีขายาว
อายุมันยังน้อย
เอ็กส่งไปโอ้ยน้อยเกือบสเคียร์แล้ว
เดียวเลยอ่ะไปได้อีกถ้ามันไม่เจ็บบ่อย
แทนครับแทนไงแทนดึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอนิดนึง
ติดขาไม่ติด
ฮะ
หลงนะ
คุณไม่ผ่าน QC แล้วเนี่ย
จัสตินบีเบอร์ไปเลยนะ
ทำไมครับ
มันจะเห็นพื้นเยอะเอ้ยคุณ
อ่ะมึงมาอัดมึงมาอัด
ไม่เรียนรู้ไหมคุณต้องเอาสูงกว่านี้
ไม่มันไม่ค่อยดีอะไม้ไม่ค่อยดีอะไม้มันไหลลงไหลลง
เอาเหรอ
กูก็ขี้เกียจดึง
เออแต่เรื่องของมึงอะกลัว
เอ้า ไอสัตว์นี่ ด่ากูอย่างงี้ <laughs> มึง
ไม่ตอนแรกผมจะมาคุยกับคุณต้อม ว่า
ตามต่อเวลาเวลา
ครึ่งชั่วโมงไงต่อไปแล้ว
ไม่ ตอนแรกคุณต้อมเขาเล่นหน้าใช่ป่ะ แล้วคุณต้อมเขาไม่ยิงอะเราก็เลยอยากยิงบ้างเราก็เลยบอกคุณต้อมเล่นกลาง
19นี่มีเตะด้วย 19นะวันจันทร์
มีเหรอพี่ฝนตกจะเตะอ่ะ
ไปต่อไม่ตกล็อกผมหยุด
จะเล่นเร็วๆฮะ
สักพักพี่ต้อมเขาไม่ยอมอยู่ตำแหน่งกลางอ่ะเขาขึ้นไปเหมือนเดิมอ่ะ
พอดีพี่อ่อนไม่ยิงอ่ะ
อ้าวเอาแล้วครับ
เพราะว่าปุ๊บเขายิงได้เราพูดอะไรไม่ได้เลยทีนี้จบเลย
จบ
คนยิงได้ปุ๊บเปลี่ยนตำแหน่งไปเขาไม่มี
จบเลย
อ่อนมึงต้องยิงให้ได้สองลูกมึงได้ด่ามันได้
เราก็ว่าอยู่ทำไมกลางมันโล่งจังวะกูก็ขึ้นมาแล้ว
กลางหายจริง หายหมดเอ้ย
ต้ อมยิงขึ้นมาด้วยเลย
อโมรินบอกว่า
อาโมลีแล้วยังจะเอาจากมันอีกเหรอ
ให้แม็กควายเติมขึ้นไปยิง
อ๋อแม็กอ๋อไม่ต้องเติมขึ้นได้เลย
เต้ไง เต้แล้วเบียร์บอกหนึ่งเต้แล้ว
จะมาบ่นนะหน่อยแม่งต้อมยิงได้จบเลยกูพูดอะไรไม่ได้เลย
ไม่กล้าพูดเลย
พูดอะไรไม่ได้เลย
เห็นกองหลังอย่างแม็กควายขึ้นไปยิงไหมนี่ตัวสูง
เฮ้ยออกยิงได้แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหยังไม่ยิงเลย
VAR ล้ำหน้าเมื่อคืน
อ้าวเต้ไงเต้งี้โอ้เจอแทนสกัดได้
ไอ้จอร์จ
ไอเอ็กส่งให้ฟองไงฟองเล็กมาแล้วฟองตะเคียโอ้โห
โอ้โห
ลูกดีดีนุกขายาวขาเกือบฉีก ตะคิวจะขึ้นไหมนั่นน่ะ
ไข่ดันนะ
ไข่จะฉีกด้วย <laughs> ไข่ดันอีก
ขาหนีบจี๊ดเลยแหละ
ลูกนี้เอ็กเปิดบอลเข้ามายังไงเอ็กยังไงเอ็กยังไงเอ็กเปิดเข้ามาให้ใครให้เต้เต้จังหวะนี้เต้ได้ไงเต้ยิงโอ้ยเอาเข้าแล้วครับ
หนึ่งป๊อก
แต่ได้ใคร โดนท็อปสอง
ลูกนี้
สรุปว่าเต้ไม่ได้นะครับเต้ไม่ได้
ครับ
ท็อปสองได้ครับ
แต่ไม่ได้เบียร์ครับ
โดนท็อปสองใช่ป่ะ
ไม่ให้ด้วย
ท็อป
ให้ประตูแต่ไม่ให้เบียร์ครับ
โดนท็อปเปล่า
โดนท็อปโดนท็อป
ตอนเขาบอกได้อย่างงงๆไอ้เหี้ยท็อปสองได้
ไม่โดนท็อปลูกออกไปแล้ว
มีชื่ออย่างงงๆครับท็อปสองบอกไอ้เหี้ยยังไงวะไอ้สัตว์ ใครยิงประยัดกูวะเนี่ยอ้าวเกมบอลได้เกมยังไงเบอร์7ยังไงเบอร์7ยังไงอ้าวออกเองเลยลูกนี้
ไม่ได้สักที
เต้ว่าไม่แดกเบียร์แล้วกูว่า
ถอยมากเลย
หดหู่แล้วอันนี้เสียเขาเจ็บคอ กลิ้งหูเกือบแล้วตรงนี้ ยังไงต่อครับลิงส่งให้กับใคร ท็อปสองส่งให้กับเต้เต้ส่งไปยังไงเอ็กตรงกลางเอ็กจ่ายให้กับท็อปสองสวยงามตรงนี้โอ้นี้สวยจริงๆ
เหี้ยแม่ง ไอ้เก็บบอลดีกว่าฮอยลุนอีกอะ
เฮ้ยสวยนะสวยนะ
เซอร์บอกโมลินซื้อป่ะ
ท็อปมัน
เก็บบอลดีกว่าฮอยลุนอีก
วิ่งเลยก็ได้
เต้เต้เปิดเข้ามาไอ้ไม่ใช่เต้ท้ายไอ้ไต
แม่งขยันใส่เสื้อแมนยูชิบหายเลย
เต้ส่งให้ลิงส่งให้ก๊อฟ
ฮอยลุนแม่งได้บอลปุ๊บ
ตรงกลางแล้วก๊อฟยิงโอ้โหติดน็อตเต็มๆนะพวกนี้ เอาเลยเอาอะไรอ่ะ อ๋อ จะเอาปะล่ะ <laughs> ดูปะล่ะดูปะล่ะ
ยังโดน
เต้เอาเดี๋ยวโอ้ยอดแดกอดแดก
เบียร์เย็นเย็นเบียร์เย็นเย็น มีเวลา
เต้บอกก่อนนะคุณชิบหายไอ้เหี้ย เบียร์ป๋องเดียว
เบียร์เย็นเย็น
โอ้ย
เบียร์ป่องเดียวทำไม่ได้วันนี้
เต้ ยิงเขาโกตัวเองไปเลยจบไปได้ป่าวะให้ป่ะ
ไม่ให้ดิโอ้ตาย
เอาไม่ให้เหรอ ยิงเขาตัวเองแม่งเลย
เออ
ท็อปส่งให้กับฟ้องไงฟ้องตัวบังไว้ฟ้องนี่เป็นไงฟ้องเคลียร์มาให้ใครวะส่งมาไอ้น็อตน็อตเคลียร์ไหมน็อตเคลียร์ไหม น็อตยังไงน็อตส่งให้กับอ้าวโอ้โหระวัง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 เฮ้ยเฮ้ยท็อปขวางเขาเราอ่ะ ฟ้องไงฟ้องนึกว่าโอ้โหฟ้องซึ่งสวยเฮีย มีแม่งสกัดได้เหมือนกัน
เราไม่คนเรื่องเด็ก
ใครนะ
ไอ้น็อต
กูเสียวขาใช่ไหม
เว้ย โมโห
ไอ้น็อตต้องเจอสมชายกูว่า เอ้ยใครยิงวะลิง น็อตต้องเจอสมชายเว้ย
เออ
สูสีสูสี
ใครกับใครนะ
สมชาย
ชายเขาไม่ดูเดือดแต่เขา
ผมบอกให้เรียกเพื่อน
ทีมผมอ่ะไม่ค่อยมาเลย
ผู้ชายมาด้วยไม่เรียก
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ค่อยมาไม่ให้มาแล้ว
พี่โต้บอกว่าให้เรียกเพื่อนมาแต่ให้ใส่ร้อยปุ่มอย่าให้ใส่สตั๊ด มาได้
ไม่ได้มันต้องเลิกเตะแบบนั้นก่อน
ไม่ผมอยากให้เขามาสงสารเขา
ไอ้
อ่อนไหมโอ้โห
ไม่แต่มันไม่มาเองพี่
มันงอนแล้วไอ้เหี้ยมัน
ไปบ่นมันแหละ
นั่นแหละกูว่าใช่
พูดแต่มันไม่ไหว ไอ้พันตาแตกอ่ะ
ยังไม่แตกแค่ช้ำๆ
ควรไหมล่ะ
พี่โบก็เกือบ
มันควรไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่โบ้เกือบ
เกือบหลายคน
แม่เตือนมาว่ามึงต้องเบาลง
มันเลยไปเตะลูกหินเร็วนี่
ไม่ลูก50 50
ใช่ มันเอาหมด
เขายกเท้าช้า
ใช่
ไปถอนก๊อฟโอ้ย
เข้าทุกจังหวะ มันไม่ได้เล่นไม่ดีนะ
มาเล่นดี เตโซโซเตโซโซเตโซโซ ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟฟอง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 ยังไงโอ้ยไอ้มี่ไอ้ดอทเกือบไข่แตกแล้วมึงเอ้ย
ไข่กระแทกเสา
ไอ้เหี้ยร้องเสาหักไอ้เหี้ยทำไมวะไอ้เหี้ยเสาเสือกหักไอ้เหี้ย
ตัวนี้มันสุดยอดอยู่แล้ว เลิกเล่นเลยเนี่ยไอ้คิวบาร์อ่ะ
นี่น็อตดึงเข้าไปส่งให้ไก่บาสบาสโอ้บาสเสร็จจับบอลไม่อยู่ไอ้ฟองไงฟองยิงโอ้โห ลูกนี้เกมนี้ดูเดือดเหลือเกินได้ครับได้เตะมุมครับทีมเอ็กเตะมุมครับผม
ไอ้น็อตแม่งวิ่งไปจับเลยแต่ไม่ดึงเพื่อนขึ้นด้วย
30 วินาที
เต้อดแล้วอ่ะ ถ้าจะอดแล้วฮะ เอาได้ไปแล้วเหรอ เปิดเข้าไปยังไงฟองโอ้โหเฮียฟองก็โดดยันเลยลูกนี้น่ากลัวเหลือเกิน
20 วินาที
เย้เท่าไหร่วะพี่โต้งเท่าไหร่สกอร์
1-1
1-1 เอ้ย 1-0
1-0 1-0
เฮ้ย 1-0 หรือ 2-0
เอ็กนำ 1-0
2-0 มีท็อป2ไหมเหรอ ยังเหรออ๋อลูกเดียว
ยิงลูกเดียว
โอ้ยเข้าเปล่าไม่เข้า
2 วินาที
หมดเวลา ทีม X ชนะทีมมี่ไป 1-0
Subscribe to my channel.
ต่อไปค่ายทีมลง